ฝังขี้ดินไว้ให้เพิ่นละลาย เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงราดเพิ่นที่นี่ เอากระถางมาฝังขี้ดิน อันข้างล่างที่ว่าเอาใบไม้ถมใส่แล้วเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงราด อันนี้ขี้ดินในถังเก่าอยู่ข้างใน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันที่เฮ็ดอันนี้ไว้ เรียบร้อยละ อันนี้ผักป่า ต้นไม้ป่าก็เอามาใส่ทิ้งไว้ นี่ว่าสิลงดอกไม้หรือสิลงผักก็ยังบ่ฮู้จ้ะนี่ เฮ็ดไว้นี่ ฝีมืออีหลีนะ เด้อ ดอกไม้เพิ่นก็บานแล้วเด้จ้า ป้าจ้าไปเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่อ มื้อนี้ต้องฟ้าวมาถ่าย เพราะว่าเดี๋ยวฝนสิตกมื้อนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เฮ็ดไว้ สีเพิ่นอัน สีเพิ่นอัน บ่เขียวดอก ต้องใช้เวลานะ น้ำซาวข้าวนะ นี่สีนี่เขียว เพิ่นเขียวแล้วนี่ นี่ เขียวละ ที่เฮ็ดก่อนนะ นี่ อันนี้ เพิ่นก็มีสีอยู่จ้า มีสีแล้ว บางคนก็บอกว่า คอมเมนต์มา บางคนก็บอกว่า มันบ่แดง บ่แก้ไขมันดอกว่าซั่น เทใส่โถส้วมโลดว่าซั่น บางคนก็ว่า ถึงว่ามันบ่แดง เฮาก็ใส่ได้คือกันล่ะ ว่าแต่ก็ไปเทราดราดไว้ ไคก่อนปล่อยตั้งทิ้งเนาะ ขวดที่เฮ็ดหน้านี้ ก่อนหน้านี้ อันนี้ที่ขยายไว้อันงวดก่อนนั่น ล่าสุด เพิ่นบ่ทันแดงดอก เพิ่นนั่นยังซีดๆอยู่ เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ ในส่วนที่อันขยายไว้งวดก่อนนั่น เพราะว่าเคยเฮ็ดเป็นแต่น้ำเน่าก็ใช้ได้ดีอยู่คือกัน คอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่งเนาะ อันว่าเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ดีๆ ไปโผล่แดกซูชิได้จั่งใดว่าซั่น สงสัยมุดออกมาจากโคลนตมอันบวกใดก็ยังบ่ฮู้เนาะ ซิดใส่คนนั้น ซิดใส่คนนี้ อย่าลืมไปอาบน้ำเด้อล่ะ อันล้างอัน โคลนตมออกแหน่ อย่าซิดใส่คนนั้นคนนี้ อย่าให้เขาเหม็นนำหลาย อาบน้ำแล้วแล้วก็ส่องกระจกเบิ่งเจ้าของนำแหน่เด้อล่ะ จั่งสิฮู้ว่าเจ้าของก็บ่ดีเกินเขา อย่าว่าคนนั้นคนนี้หลายถ่อน เกิดมาเป็นคนคือกัน เพราะว่าค่าคอมเมนต์มาดีๆ มันก็บ่มีปัญหา อันคอมเมนต์มาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ดีๆ ไปโพสต์แดกซูชิว่าซั่น มันหนักกะบาลไผ ถามดู สงสัยมุดมาจากอันโคลนตมอันใหม่ๆ เด้เนาะ เพิ่นซิดใส่คนนั้นซิดใส่คนนี้ เฮ้ย บ่อยากอายคำเว้าเจ้าของบ่ ส่องเบิ่งเจ้าของแหน่ อาบน้ำเบิ่งเจ้าของแหน่ ไปล้างขี้ตม ล้างโคลนออกแหน่ อย่าให้มันติดโตหลาย มันสิซึมเข้าในสมอง เข้าในอันตับไส้พุงเด้ สมองน่ะสงสัยมีแต่อันขี้ตม มีแต่โคลนเด้เนาะ อยากซิดใส่คนนั้น อยากซิดใส่คนนี้ ซิดใส่ไผก็ได้ ไส้ใกล้สิเบิดละ อันนี้ตัดปากขวด สิเจาะเป็นฮูๆ ข้างๆ นี่ เพิ่นสิเอาไปวางไว้ เสียบๆ ไว้ แล้วก็สิเอาดอกไม้มาปลูก เดี๋ยวเจาะเพิ่นกัน นี่จ้า เมี้ยนสวนมื้อนี้ เมี้ยนแต่มื้อวานนี่ล่ะ มื้อวานก็เฮ็ดอันหน้าบ้าน แล้วก็สิมาเมี้ยนหลังบ้าน ว่าสิรื้อเพิ่นออก สิปลูกหญ้านะ ไปจ้า เดี๋ยวเฮ็ดความสะอาดต่อ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กำลังใจลูกอีสานสาวอุดร ชาแนลนี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย